ทาดา วันนี้ดูซิเราอยู่กับใครเอ่ย ฮัลโหล ฮัลโหล ใครเอ่ย คุณอะไร คุณแม่ คุณแม่นั่นเองเนอะ คุณแม่ นอนตากแอร์นะคะ อยู่ด้วยกันนี่ อยากจะโชว์ห้องว่าฝุ่นเยอะมาก
ไปถ่ายลงไปอย่างอายเขาห้อง
บ่ได้อาย ผ้าปูที่นอนใหม่ไม่อยากจะอวด คุณแม่ ไม่ทักทายบ้างเหรอคะ
No.
ทำไมคะ ตอบเป็นภาษาอังกฤษนะคะ In English, please. พูดค่ะ พูดค่ะ
I don't care.
<laughs> ดูเหนียง น่ากลัว ช่วงน่ารักก็มีนะ ช่วงน่าเกลียดก็มีเหมือนกัน กำลังจะนอนนั่นแหละค่ะ เห็นตาไหม ก็คือไม่ได้นอนดีๆ มาหลายวันแล้ว ตอนกลางวันก็นอน แล้วก็ไม่นอนตอนกลางคืนไง ตามันก็เลยเป็นแบบนี้ ตลกไหม เรามีเนียง เรามีเนียง เมื่อกี้ฟังเพลง ตอนนี้ก็ชั่วโมงคาราโอเกะหมดลง ตอนนี้เรากำลังจะเข้านอนแล้ว งั้นไปก่อนนะ ฝันดีจ้า บ๊ายบาย